ตัวเราสิว่ามีใครบ้างที่ทำเกษตรและรวยจริงๆมันไม่มีนะ มันก็อาจจะทำเหมือนกับรวยให้ดูสักปีสองปี หลังจากนั้นราคามันก็ตกนะครับ มันก็เป็นอย่างนั้นตลอด
อาจารย์
ถ้าเรามองย้อนดูอดีตจะเป็นอย่างนั้น
ผม ขอเล่าหน่อยขอเล่าเสริมหน่อยนะที่อาจารย์พูดว่าถ้าลงทุนจะเป็นหนี้คนนี้นี่เรื่องเกิดเรื่องจริงเรื่องพี่สะใภ้ผมนะ
ครับ อ่า
ตอนนั้นในปีน่าจะปี35ใช่ไหม
อ่า
พอดีพี่สะใภ้เขาอยู่ที่อะไรที่กองส้มที่ไอ้น้ำร้อนนั่น เลี้ยงกุ้งใช่ไหมเลี้ยงกุ้งปีที่หนึ่งรอบที่หนึ่งกำไร2 เท่าใช่ไหม
อ่า
ลงทุนแสนกำไร200,000เป็น300,000 เอารุ่นที่สองกำไร
อืม อืม
พอดีถึงเขาบอกว่าเงินกำไรเก็บไว้ไม่ต้องลงทุนบอกว่า เอาเงินธนาคารมาเลยไม่ต้องกลัวเช่าธนาคารแล้วก็ค่าอาหารกู้เลยไม่ต้องจ่ายเงินว่าเคอย่างเดียว
อืม อ่า อ่า
ทำไปทำมามันขาดทุนทำไมมันขาดทุนก็บอกว่าไม่ต้องกลัวเอาอีกแกตัวหมด
อืม อืม
ทำไปทำอยู่ประมาณสัก6-7 ปีละหมดเลย
อ่า
ธนาคารยุดเลยแล้วธนาคารโยนเราเป็นหนี้ใช่ไหมอาจารย์
อ่า อ่า
แล้วคุณโยนเท่าแก่เอาไปเลยไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดเราก็คิดตอนจ่ายตังค์
อ่า อ่า
พอขายกุ้งมันก็คิดหมดใช่ไหมนะเกินไม่ได้ไม่เป็นไรขาดทุนช่วงนั้นเอาใหม่ลงมาอีกตอนลงจบเลยผมว่านี่คนที่ทำให้เกษตรกรขาดทุนคือหนึ่งธนาคารสองเจ้าไอ้เจ้าของอาหารกุ้ง
อ่า อ่า มันก็ อ่าบริษัท
นี่หมดตัวตอนนี้พี่ดาผมไม่รู้จะช่วยยังไงได้นี่ตอนนี้
อ่า
หมดตัวเลย
อ่า
เมื่อก่อนที่ว่าเฉพาะที่น้ำร้อนนะผู้ใหญ่ครูน้องผู้ใหญ่ครูน้องแกยังเลือกว่าเลย แต่ว่าแกเที่ยอะไรตอนนั้นแกว่าโปแกกำไร ประมาณ3 ปีปีหลังแกไอ้ขึ้นเลือกข้าในสมอง
อ่า
ดีใจ
อ่า
กำไรกุ้งเยอะตายเลยอย่างเดียเมียบริหารต่อจบเลยจึงนี่หมดตอนนี้หมดตัวแล้ว
อ่า
อีกเรื่องที่สองใช่ไหมอาจารย์ว่าจะปลูกนิดๆจะมามีที่ประมาณ100 ไร่10 ไร่
อ่า
ทำผักปลูกป่า พอทำอย่างนั้นนะไอ้คนว่าเรามันทำผิดเพราะมันบ้ามันปราชานะกูอยู่ไม่อยากคบเลยนะอาจารย์คนที่นี่บวกลำบากปลูกผิดเพื่อนถ้าสมมติเราปลูกป่ามันแตกกันเลยปลูกป่าก็ปลูกป่ามันต้องกินป่าต้องขายปลาชื่อนั่นแหละนะเราไปปลูกป่าจะขายเคยไอ้นี่สังคมนี่ลำบากมากนะอาจารย์จะเปลี่ยนโอ้แม้แต่คนใกล้บ้านกับคนที่นอนกับเรามันยังขัดนะ
อ่า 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 อ่า
ภายนอกว่าแต่สังคมภายนอกว่าจะเข้าใจคนที่ข้างนอนโอ้ต้องนอนนกมุกเป็นเดือนนะบอกว่าอาจารย์นะกว่าจะเปลี่ยนได้กว่าจะอย่างนั้นจะเห็นนะนี่ตัวนี้ปัญหาจะแกะยังไงอาจารย์
อ่า อ่า เออ ใช่ใช่ มันเป็นเรื่องที่ต้องคิดใหม่ทั้งหมดนะเรื่องเกษตรนะเราทำเหมือนเดิมไม่ได้ ผมเพิ่งไปเยี่ยมสวนหนึ่งอยู่ที่โคราชไม่นานนี้เอง เป็นข้าราชการเกษียณออกมาแต่โชคดีที่เขามาเรียนรู้เรื่องเกษตรกสิกรรมธรรมชาติเรื่องอะไรมาก่อนไง แกออกมาปุ๊บที่เป็น20กว่าไร่ แกก็ปลูกไม้ป่าเลยแต่แกปลูกเป็นแถวครับห่างกัน2 เมตร ไม้แดงไม้ยางไม้ ยางนาไม้พยุงไม้ประดู่แกปลูกเป็นแถวปลูกรวมกันแต่เป็นแถวเป็นแถว มียางนามีพยุงมีประดู่มีไม้แดง ปลูกสลับกันเลยในแถวเดียวกัน แล้วก็ ใบมันร่วงลงแกจะกวาดเข้าถมโคนมัน เสร็จแล้วที่โคนของมันเนี่ย แกมีผักหวานป่า มีดอกกระเจียวมีมัน แล้วก็มี พวกขมิ้นกระชาย แกทำได้3 ปีครับต้นไม้ สูงประมาณ4 เมตร แต่แกเริ่มมีรายได้ตั้งแต่ปีแรกนะครับ แกฝังหัวดอกกระเจียวเต็มไปหมดเลย เนี่ยพอจะเข้าหน้าฝนปุ๊บ ดอกกระเจียวพุ่งขึ้นเต็มไปสวยมากครับคนมาดูครับ มันสวย ดูแล้วไม่ดูเฉยๆนะน้ำลายไหลครับขอซื้อกลับด้วย เนี่ยแกก็เลยไม่ได้ไปขายที่ไหนดอกกระเจียวใหม่ๆตุ่มๆเนี่ยมันอร่อยมากคนอีสานจะชอบกินดอกกระเจียว ทางใต้คงไม่กินนะ
มัน
กินเหมือนกัน นะ
มันหายากกระเจียวปากใต้ไม่มี
อ๋อ นั่นแหละ
อยู่ใต้ ก็กิน
นี่แหละมันเริ่มมีรายได้แล้วทีเนี้ย ขมิ้นก็ขุดขายได้ ผักหวานเนี่ย ธรรมดาหลายๆที่เขาขายกิโลละ200แต่แกขายกิโลละ70แกเด็ดเรื่อยๆยิ่งเด็ดยิ่งแตกนะครับผักหวานเนี่ย แกเป็นคนที่ ลงทุนซื้อโซลาร์เซลล์มากับปั๊มน้ำแล้วก็ใส่สายน้ำพุ่งเลยครับ เขาแกไม่ใช้ สปริงเกอร์เพราะมันแพงสายน้ำพุ่งเนี่ยม้วนหนึ่ง100 200 บาท100 เมตรครับ แกลงทุนไม่กี่พันบาทแกลดป่าได้เลย เนี่ย ทีเนี้ย ตอนนี้แกก็เริ่มเอาผักเสม็ดผักเม็กอีสานเรียกผักเม็กผักเสม็ดมาลงเอาว่านต่างๆมาลง ตอนนี้พวกผมก็กำลังส่งเสริมปลูกมันกันแกก็ไปเอามันเท้ามันอะไรต่างๆมาลงตามโคนต้นไม้ จะเห็นได้ว่าป่าเนี่ยแกบอกว่า ผมนี่โง่มาตั้งนาน ทำนามาหลายปี ทำนา ได้เงินน้อยกว่าการปลูกป่า และก็ทำนาเนี่ยงานเยอะมาก และลงทุนมาก แต่การปลูกป่าเนี่ยแทบจะไม่ได้ลงอะไรเลย เพราะว่าพืชป่าทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นดอกกระเจียวเป็นขมิ้นเป็นกระชายเป็นมัน เป็นผักหวานผักอะไรต่างๆเนี่ยผักก้านตรงผักอะไรผักพื้นบ้านทั้งหลายเนี่ย พวกนี้ไม่ต้องดูแลมันก็ขึ้นครับ มันขึ้นเพราะว่ามันเป็นผักพื้นบ้านมันแข็งแรง ฉะนั้นก็มีแค่เก็บขายครับ แต่แกอยากขี้เกียจไปขายแกก็เลยเอาไม้กวาดทางมะพร้าวนี่กวาดให้เหมือนทางเดินจงกรมในแต่ละแถวเนี่ย เพื่อให้คนมาเดินดูครับ คนมาเดินดูมาเห็นแล้วมันอยากซื้อมันก็ต้องซื้อครับ ทำให้แกไม่ต้องไปตลาดแกบอก เนี่ย แค่วิธีคิดที่ต่างกันเท่านั้นนะมันทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปเลย ป่าที่หลายๆคนบอกว่าปลูกป่าแล้วจะกินอะไร แต่อันเนี้ยเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่า ป่าเนี่ย ให้เรามากกว่าที่เราจะกินหมด มันจึงทำอะไรได้มาก ช่วงแล้งมาเนี่ย แต่ก่อนแก เห็นว่าไข่มดแดงราคามันแพง แกก็เอามดแดงมาลง ขายไข่มดแดง ก็ได้ดีแต่ว่ามันขายได้ครั้งเดียวต่อปี และทำให้เราเข้าไปในป่าได้ยากแกก็เลย กำจัดมดแดงหมด เอามดแดงออก แล้วก็มาปลูกพวกนี้แทนปรากฏว่ารายได้มั่นคงมากขึ้นและก็ เข้าไปนั่งเล่นในป่ามันเย็นมากแกบอกว่ากลางวันผมไม่อยากไปไหนเลย มันร้อนครับ ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่น่าอยู่แต่พออยู่ในป่านี่มันเย็นมากจะไม่อยากไปไหนเลย มันสวยมากครับเนี่ยถ้าจะสร้างป่าเนี่ยผมว่าทำอย่างเงี้ยมันก็ง่ายดี แก ลองคำนวณดูแกบอกว่า ดีกว่าปลูกยางพารานะ เพราะว่ายางพาราเนี่ยมันไม่ได้หลับได้นอน แล้วก็ราคามันก็ไม่ได้ดีมากแต่ว่าการปลูกผักในป่าปลูกพืชหัวในป่าเนี่ยก็คิดดูมันพร้าวกิโลละ50 บาท ปลูกข้าวแทบตายลงทุนตั้งเยอะขายกิโลละ6 บาท คนละเรื่องเลยอ่ะ นี่คือ สิ่งที่แตกต่างซึ่งเราจำเป็นจะต้องคิดให้ต่างจากคนทั่วๆไปนิดหนึ่งเราก็จะเห็นช่องทางในชีวิตเยอะมากครับ อย่าทำเหมือนคนอื่นครับ ถ้าเราอยากทำเหมือนคนอื่นให้เราดูคนอื่น ว่ามันเป็นยังไงบ้างเขาได้กินหรือเปล่าเราต้องดูตรงนั้นให้ชัดนะครับอย่าดูเฉพาะวันที่เขาขายว่าได้ราคาเท่าไหร่ ให้ดูไปยาวๆว่า หลายๆปีที่ผ่านมามันเป็นยังไงบ้างดูอย่างนั้นด้วย ฉะนั้นเราไม่ควรจะวิ่งตามใคร และที่สำคัญคืออย่าวิ่งตามราคาครับ ถ้าใครบอกว่าอะไรราคาแพงห้ามปลูกเด็ดขาด ห้ามเลี้ยงเด็ดขาด เขาบอกว่ากล้วยด่างราคาแพงอย่าไปแตะครับ
อย่า โดน
อย่าไปแตะ เขาบอกว่าทุเรียนราคาแพงอย่าปลูกครับ เพราะว่าการวิ่งตามเนี่ยเราจะไม่มีวันทันครับ เราไม่มีวันทัน นี่มีคนที่รู้จักกันอยู่เชียงใหม่นี่แหละ ไอ้ภูด่าง กำลังดังช่วงนั้นน่ะ
อ่า
มันก็เล่น ว่าน ที่ใบด่างๆอ่ะ มันได้กำไร2 เดือนแรกมันซื้อรถปิกอัพได้คันหนึ่งนะครับ
อ่า
แล้วหลังจากนั้นมันก็ตุนไว้เยอะเลย
อ่า
หลังจากนั้นราคามันฮวบลง
ใช่
ขายไม่ได้
นี่ครับ <laughs> เหลือแต่นี่เลยวันนี้
ปิกอัพก็ไปเอง
ใช่ ฉะนั้น อะไรที่ราคาแพงผิดปกตินั่นคือไฟที่มาล่อแมงเม่าครับ อย่าวิ่งตามเด็ดขาด อินทผลัมอย่างเงี้ยกิโลละ400เรามาคิดดูจริงว่า มีใครบ้างที่ซื้ออินทผลัมกิน2 ครั้งในชีวิตครับ รสชาติมันห่วยมาก แต่ว่าต้นมันต้นละ1,000 กว่าบาท
เออ
ใช่ไหมพอขายต้นหมดแล้ว ไม่มีใครปลูกเลยไม่มีใครกินเลย ไม่มีใครโฆษณาอีกฉะนั้นมันบูมมันเอามาบูมครับ มันเป็นตลาดอีกแบบหนึ่งที่เอามาหาของแปลกใหม่ มาล่อเราทำให้มันบูมขึ้นแล้วก็ขายต้นกล้า ก็สร้างคล้ายๆกับพระแหละครับ
เออ
พระ บางรูปเป็นพระดีมากปฏิบัติดีอยู่เงียบๆคนเดียวไม่สนใจใคร ก็มีคนเมืองมาเห็นอู้พระรูปนี้น่าเลื่อมใส เข้าไปกราบหลวงพ่อ ผมขอออกเหรียญให้หลวงพ่อสักรุ่นนะครับ พระบ้านนอกก็ไม่คิดเลยทำอะไรก็ทำไปกูไม่สน ออกเหรียญมาให้ 1,000 เหรียญ เสร็จแล้วก็หลวงพ่อช่วยแจกญาติโยมหน่อยนะ แจกไปคนมาก็แจก ปีต่อมาอันนี้ก็วิ่งมาไล่ซื้อละ มีเหรียญหลวงพ่อนี่ไหมผมให้เหรียญละ10,000ทุกคนไม่กล้าขายเลยหูเหรียญละ10,000เลยถ้าเก็บไว้จะได้ขนาดไหนใช่ไหม
เออ
เหรียญละ10,000เหรียญละ10,000ไม่มีใครขายมันก็จะให้ราคาแพงไม่มีใครอยากขาย เสร็จแล้วก็ออกเหรียญรุ่นที่2ออกขายเลยทีนี้ อันนี้คือการสร้างตลาดพระ
เออ
คนที่อยู่ในวงจรของพระป่าก็จะเห็นภาพอย่างนี้บ่อยมาก ฉะนั้นทุกอย่างมันเอามาบูมได้แม้กระทั่งพระก็ยังเอามาบูมขายได้
มันหลอกเล่า
ใช่สร้างจนพระกลายเป็นผู้วิเศษขึ้นมาเลย แล้วก็ไปสร้างเรื่องสร้างตำนานขึ้นมาว่าอุ้ยมองเห็นอนาคตเห็นนรกเห็นสวรรค์ บอกเลขบอกหวยแม่นมากอะไรต่างๆนี่โอ้ยออกสื่อไปแป๊บเดียวคนตึมครับ แล้วพระรูปนั้นก็ไม่สามารถที่จะอยู่ตามปกติได้
เออ
คนก็มาเนี่ยคนไทยเป็นอย่างนี้ครับก็คือชอบถูกหลอก
เออ
การเกษตรก็คล้ายๆกันนี่แหละดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องมีสติให้ดี อย่าวิ่งตามราคาอะไรที่ราคาดีเฉย แต่ให้วิ่งตามใจเราว่าเราชอบกินอะไร เราอยากได้อะไรปลูกอันนั้นแหละครับ และก็ปลูกให้หลายๆอย่าง เน้นหลายๆอย่างตราบใดที่เราปลูกหลายๆอย่างเนี่ย มันไม่มีทางที่เราจะไปไม่รอดครับ อันนี้ไม่ดีไม่ขาย ราคาไม่ดีไม่ขาย อย่างผมปลูก50อย่างในที่ของผมเนี่ย มะละกอลูกหนึ่งมัน น้ำหนักประมาณ10 โล มันใหญ่มาก ผมก็ เอาขึ้นรถเข็นไปขาย ผมบอกว่าผมขายลูกละ60 บาท ในสมัยนั้น เขาบอกว่าแพงใครมาก็แพงใครมาก็แพง แพงก็ไม่เป็นไรผมก็เอามีดสับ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 แล้วก็เอาไปทำปุ๋ยหมัก ขายทำไมถ้ามันถูก เพราะว่ามันคือแร่ธาตุของเราครับจากดินของเรา มันคือไนโตรเจนโพแทสเซียมฟอสฟอรัสสังกะสีเหล็กทองแดงอะไรต่างๆที่มาจากดินของเราเนี่ย ถ้าเราขายไปถูกๆแล้วเราไปซื้อปุ๋ยแพงๆมาใส่มันไม่คุ้มกันนะ อย่างราคายางพาราตกเนี่ยหลายๆคนก็ยังไปทนขายอยู่เนี่ย ก็คือขายแร่ธาตุในราคาที่ถูกมาก แล้วไปซื้อปุ๋ยกระสอบละพันกว่ามาใส่เนี่ย อันนั้นคือขาดทุนครับ ฉะนั้นแร่ธาตุมันไม่สูญหายไป ถ้าเราไม่ขนออก ถ้าอะไรถูกอย่าขายครับ ต้องคิดถึงความ สมดุลความเท่าเทียม ก็คือสิ่งที่มันเป็นธรรมนั่นแหละ คือเราขายออกไปมันจะได้เงินกลับมาคุ้มกับแร่ธาตุที่เราถูกดูดออกไป ฉะนั้น อะไรถูกไม่ขาย ถ้าเราปลูกหลายๆอย่างเราไม่ง้อไง แต่ถ้าเราไม่มีอะไรเลยมีแต่ยางพาราเนี่ยราคากิโลละบาทอย่างเงี้ยไม่ขายเราจะไม่มีเงินเลย ก็จำเป็นต้องขายนี่คือการ ถูกปล้นครับ ฉะนั้นมันจึงจำเป็นมากที่เราจะต้อง คิดถึงการปลูกหลายๆอย่าง เพื่อเป็นหลักประกันว่าเราอยู่ได้แน่นอน และก็ถ้าเราไม่ทำเยอะเนี่ยมันดูแลได้ทั่วถึง เราไม่ต้องใช้ทุน แต่ถ้าเราทำเยอะปุ๊บ เราดูแลไม่ทั่วถึง เงินก็ลงไปเยอะ งานก็ทำไปเยอะแต่ไม่ถึง ฉะนั้นมันจะเสียทุกอย่างครับ ผลผลิตออกมาไม่ได้ตามที่ต้องการ อันนี้คือปัญหา ฉะนั้นอย่าทำเยอะ ทำเท่าที่เรามีแรงและกำลังทุนกำลังกายพอ ที่เหลือพยายามให้เป็นไม้ผลหรือเป็นป่าที่เราดูแลน้อยลง อันเนี้ยก็จะง่ายขึ้น อยู่รอดได้
อืม